สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่กัน แม่เฒ่าน้องดีแท็กแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว
เพิ่นบ่เบิ่งใหญ่ก็เป็นตาดีอยู่เนาะ
เว้าดี
บ่ได้เป็นตากระใจสิดีอยู่
ลูกหลานเต็มบ้านถึดๆจะเว้าม่วนแม่นบ่สบายดีสบายดี
อืม นั่นแหละ
เว้าม่วนคือกลางโพสี
คำ ผู้สิบ่ดีน่ะเบิ่งบาดเดียวคงจัก
อันนี้ก็จะเว้าม่วน
อืม
เห็นบ่มาสบายดี
ดีดอง
สบายดี
ทางตลาดน่ะคือ ทางตลาดก็ได้
มารยาทดีแม่คือบ้านกลางโพสีเนาะยาพ่อยาแม่เห็นบ่สบายดีสบายดี
บางบ้านบ้านขี้คุย
<coughs>
คุยมันก็เป็นบางบ้านได้เนาะ
ข้างในก็จะเป็นเฒ่าแก่เรียกคนเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้าน เจ้าเซ่ข้างใน
สุภาพก็มา3คันรถ หอยหลาดจะหอดใส่เลย
อะไร ดอกเอ้ยมาฮอดมาถึง บัดนี้ผู้ดองนี่ก็ว่างว่าอยากให้ทางดองทางนี้หาบ่อนอยู่ให้ได้อยากมาอยู่นำหลาน
<laughs> เอ๊ะ
ก็เจ้าสิว่าได้
เนี่ยก็นั่งกินกับพวกกาแฟพี่น้อง
เออ
พระเจ้าก็ถือศาสนาคริสต์เนาะ กินหมู
บ่ เนาะคำแพงน่ะสำคำแพงแกเจ้าได้ผู้ได้งามเนาะ
แพงหวัดได้ไหมเนาะ
บ่สูงบ่ต่ำมา
เออ
กูเคยเห็นมาแล้วตัว
ขั้นที่3พี่น้องเนาะขั้นพ่อบ้านเนาะ
นะครับเป็นคนงาน บ่งานบ่จะทราบนะ
นำทางด้วยพ่ออ่อนเนาะ
ไม่เลยว่า
แต่เต็มสุดเลยพ่อใหญ่อ่อนทำมาเนี่ย เดี๋ยวหาทางเข้าบ่เห็นแล้วเนาะทางพี่เด้อ อีแม่เห็นยังนะ อันนี้แม่จะมาเอา พ่อบ้านไม่ใช่ไหม
มันเลยยอมเลยบ่ มันก็เมื่อยแล้วบ่ ไปต่อสู้ใช่ไหม ก็ไปสู่กับผูดออกยันมัน ยันผ่าแรกบ่
ให้ลูกไปวะ เห็นหนาลูกไปยาก
โอ้ยมาขอ
ยับเข้าแม่เจ้าบ่าวยับเข้า
ขอเมื่อเฮือนหรือขออยู่นะ
ไปมันมืด
เอาไปใน
ถามทั้งสองกับสองฝ่ายจะเว่ากันแน่ผ่านมาเรื่องนะ ค่าสินสอดค่าทองแม่ท่านได้เว่ากันยังบอกนะ
มีแต่ว่าหามผ้ามาขอนี่แหละ
ตามเขาน้อยคนเล่านะเขาจะถามเพราะว่า คนเล่ากันว่า
เฮามาหลายเฮาสามคันโหลด
ได้
เออ
แดดออกข้างใส่ไฟ ใส่แล้วเฮ้ย ใส่ไม้ไปเลยไม้
ได้เมื่อเขาถึง
ใช้แล้วมันนั่นมันคาตู้ มันคาตู้มันนั่นมันแดดมันแดด
2 สลึง2 บาททอดหัน25 ล้าน เป็นเงินงัว2 โต ตามเว้ากันนะพ่อแม่เขาเนาะเขาอยากไม่เรียกว่าลายได้ทำนี่เนาะ แต่ทั้งนี้สิว่าได้นะว่าตามคนเว้ามานะ
พ่อมือแต่งขึ้นพ่อมือแต่งเศร้าหา
หมายความว่า25 ล้านนั่นข้างมันยังไม่มีโถขึ้นเลย
ข้าง
ข้างเนาะว่าเขาบอกแต่25 ล้านจบ
จบ
ครับนี่
คำมัน2 บาท จัก
บ่ได้
ขึ้นเบิดบ่
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง
ตามเว้ากันนะเขา
มึงเลยไม่เข้าไป
มาเว้า มาเว้ามือนั่นน่ะจะพูดบ่อยู่เบิ้ลแต่ว่าบ่ขา บ่ทันต่อรองกันคักบ่ทันต่อรองขึ้น มาต่อรองขึ้นอีกมื้อนี้น่ะ ต่อขึ้น
แล้วว่าทำได้ถามทางนั้นเราเว้ากันนั่นแหละว่ะ
ทางพ่อแม่ทางนี้
เอาง่ายๆแล้วนะ
แม่นมาก
ภาษาแล้วเนาะ
ผู้เฒ่าแล้วนี่
อันนี้บ่
มัน
บ่มา อย่าเข้าใจว่าในสอง
ตัวนี้
บ้านในสองบ้านข้างบ้านนึงเนาะเป็นบ้านนึงมือแตงเนาะ ข้างไว้นะนี่ที่สอง
ขอโทษ ขอโทษคือมื้อนี้
ขอบาท
ขอตัว11 ล้าน
บ่มีค่า บาทนึงนะ
ขอบาทหนึ่งมือแต้งมัน
บ่มีข้างบาท
หมายว่าได้50 ล้าน
ในบาทเดียว
คือว่า
ขอบาทเดียว
มันนี่ก็หาหมื่นได้ลองเลย เพื่อหาได้กินได้มันสิบ่60,000บ่เนาะ เห็นจะได้เด็กดวมันห่างมันแพงกันแหละให้เขาหาแต่งแหละ อันนี้ก็ไปแม่นะ
ไปแม่
ไปทางไหน
ขอในบาทเดียว
เออจังได้แล้วเด็กเด็กน้อยมันหักมันแพงกันเลยเฮ้ย
แพงกันทางใดก็บ่มี ขอนี่แหละเนาะ
แมน อันนี้แม่เจ้าสาวพี่น้อง อันนี้พ่อ โดย บาทเดียวข้อมือแต่งแล้วเนาะ โดย
มีข้างมีแขนอีก
ทอดเส้าหาก็โอเคอยู่
บาทหนึ่งอีกเด้เนาะ ทุกคนจะได้กันนี่แหละได้กัน
เขาบ่ได้ฮู้ดอกมันเอาแล้ว
แม่มื้อนั้นมาทักข้ามมาทักคอได้กู จะเพิ่นได้อยู่น่ะ บ่แล้ว
มันว่าอยากว่า
แม่เฒ่าบักแทกแล้วนี่นะ
แม่เจ้าสาวข่อยบ่
เราก็บ่ทันได้เฒ่าเฮ้ย
บ่เลยเอ้ย แต่ได้มีเจ้าสาว
นี่นี่ อันนี้พ่อ
ยังกัน
นี่นี่นี่พ่อ อันนี้พ่อ เสือที่จะเฒ่า เฒ่าบักแทก
นี่ตัวนี้แม่
ตามใจ
นักนี่
เสียง
คอยไล่เลี้ยงกันเบิ่ง
มาพระควรเนาะ
เท่าไรเอ้า
เจ้าพ่อเท่าไรเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้ากับผม
เจ้าว่ากันมื้อนั้นพ่อได้ใดแน่
แม่นแล้ว
แม่
เออ
<laughs> เออ ธรรมดาค่ะแต่ว่า พอในบาทนึงเนาะ คันว่าบริสุทธิ์ทุกของที่ โอ้นี่ได้ขอ
อืม
บ่ได้ตีกันนั่นนี่นะขอกันนี่แหละ
มีบ่ได้ลืมได้ถ่วงดอก แต่ซ้ำตามที่คลองเคยเป็น
เขาขอในบาทนึงค่ะ
แล้วก็ 2,000 เป็นเงิน
แม่แหละจ้า
เงินเนี่ยใส่ถุงยางวันนี้ใส่ ใส่ถุงยางกับมัน
เออแม่มัน
แล้ว
ก็มี ใช้ก็คือกัน
อยู่ใส่คือกัน
คือกันเบิดนั่นแล้ว
นี่บ่ได้ป้าดอกนี่อันเก่าอันแหละ
เอาแบบง่ายๆเนาะนะ ขี้อยู่คู่นี้ป่าใหญ่เฮา
ง่ายแต่ที่แรกนะมันก็ง่ายเลย
พอแล้ว
สู้มันแต่
เราบ่เข้าใจ
ขอทรง
ขอส่งมาส่งเธอ
สู้ แต่งได้จังได๋
เพื่อสิหาได้เงินเนาะ
เงินน้ำหมู200,000
200,000เพิ่นเว้า ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่นะ
ได้มีมันเนาะ
ยีกระเจ้าอวยกันแล้ว
มันยาก
มาแต่ง
หักแล้ว
ถอดหาถอดเสาหาข้างเสาหา
หาเงินหาคำอยู่เลย มันบ่พอเท่าไรกับพ่อแม่คือเก่าหั่นแหละ
มาแม่จอบสิเย็นน้ำเลย
อันนี้พ่อพี่น้อง อันนี้แม่ เชิญนั่งโต๊ะนั่งตั่งอาหาร
นั่งตู้ได้ก็ได้
ทอดปลาพี่น้องจ้าลาบหมู
ทอดปลา
ลาบหมูเขาจะบ่ได้กินงัวแล้วนะแม่
อันนี้
เนื้อหมูนี่แม่
เนื้อหมูบ่นี่
เออจะบ่ได้กินซี้น
โตกับพันหัว
หลังจากสู่ขอกันแล้วนะพี่น้อง ก็ค่าดองนะ 50 ล้าน คำบาทหนึ่ง มื้อนี้นะทอด 11 ล้านก่อน แล้วค้างอีก 14 ล้านกับคำ
คำนะมื้อแต่งแท้
คำมื้อแต่งบาทหนึ่งเนาะแม่
บัดนี้หลุดออกแต่ว่าบ่มีซองจ้ะ
บ่มีซอง เหลือบาทเดียว
แต่บาทเดียวแล้วขึ้นมีซองบ่มี
โดย โดย หัวบ้านเฮาก็เจ้าบ่มี บ่มีเขาเจ้าซ้ำเนาะ มีเฮานี่เนาะ แต่บ้านซ้ำเฮา เต็มโต๊ะเลยซ้ำเฮา กินแม่ บ่มีกระแสลาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อันนี้งานขันขอเนาะ แล้วก็ขอส่งน้องดีแท็กเนาะ ค่าดอง 50 ล้าน พี่น้อง คำบาทหนึ่งเนาะ